แล้วเราทำยังไงนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในช่อง ท่านโฟฟี่ วันนี้อยากจะกินเฟรนช์ฟรายก็เลยมาซื้อนะคะ ไปกันเถอะเข้าไปซื้อกันอะไรนี่คันเลือดแล้วนี่ ไปกัน เอเดะ ทำไมกินยาไม่เขย่าขวดเหรอคะ กินยาไม่เขย่าขวดเหรอคะ เอา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไปดีกว่าเฮ้ยเพื่อนเอาไอ้นี่ก็กินยาไม่เขย่าขวด
กินยาไม่ขยับขวดมันจะตายเหรอ
ไปค่ะส่วนผู้หญิงคนนี้กินยาเม็ดแต่ไม่กินยาบ้านะคะ เอื้อ คอไม่เหลือแม้แต่สิ้นซาก เอา อัวก็ตายสิทำแบบนี้ อัวไม่ตายหรอก ถ้าอัวมีความดีใน ความศรัทธาในตัวเอง อัวจะรอดเลย ทุกคนภาพเมื่อกี้นี้คือภาพหลุดนะคะ
ใครก็ได้เอาหมูกระเทียมไปส่ง
เผื่อเราหมูกระเทียมไปส่ง
เอาไปส่งค่ะ
กู หมูโตคือเจ้า
เอาไปส่งคุณทราบค่ะ
เพื่ออะไรอ่ะไอ้นี่ก็กินยาไม่เขย่าขวดเลิกทำหน้าไปนะได้แล้ว
ไป
ใบเขียว
คุณทราบ
อือหือ ส่วนฉันก็กินยาไม่ได้มีกระดูกนะคะ
มาพี่ เอาไปเถอะพิซซ่าแก้ม
ไม่เตอ
เออ12ขีด
มา มา
บอก
ตื้อดึดตื้อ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 ดึด
โลกกดโหวตยังไงโหกด
ตื้อตื้อตื้ออย่ากวนฉัน ชัดเจนไม่เคย ยังให้ ไปครับ รู้สึกว่าฉากนี้มันจะสนุกกว่านะ โอ้ my god ปีน ก็แค่ปูอัดอันหนึ่ง จะไปยากอะไร แค่ปูอัด เดี๋ยวนะทางเข้าทางนี้ แค่ปูอัดอันเดียว
สีชมพูแน่นอน
ไปอันนี้เราจะต้องเอาให้รอดเอื้อ
เงียบเงียบไปเงียบไปเงียบไปเงียบบ้าตัวนี้แน่นอน
ไม่ตายหรอก
อะไร
เฮีย เฟรนช์ฟรายไม่ได้ทอดหรอวะ เนี่ยเหรอเฟรนช์ฟรายที่จะให้ฉันจะแตกอะ โอ้ my god เฟรนช์ฟราย คิดได้ไง เอื้อ อะไรนี่ ปราสาทแห่งความตารายหืม ทำไม อันนี้ใหญ่จังเอาไว้ให้คนกินเหรอ อะไรพี่ หนวดก็ไม่โกน <laughs> กินยาก็ไม่เขย่าขวดมีอะไร ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ เอ๊ะก็แค่ว่ายน้ำเล่น จะให้กลัวอะไร พี่กินยาไม่เขย่าขวดหรือเปล่าพี่ถึงเป็นบ้าอย่างงี้
เห็นมาเชื่อหมวกเฮ็ด
ปานหันมาสมัคร โอ้ยเอ๊ะแต่คือคักเดี๋ยวเนาะ ไว้อีกโอตีนดีขึ้นฟ้า ตุ๊ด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 
หัวขึ้นมาแบบนิดๆ
หาบอกแล้วว่าสีชมพู
เอ๊ะแต่
เขาเป็นคนอีสานสุดาเห่าเลยค่ะ
โอ้ยยสารเน่
สารแหน่เก่ง ค่ะ
อึ๊บ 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 เอ๊ะแต่
อึ๊บ
ไปกับพี่สุดหล่อหมาจิ้งจอกฮะ ไปเอื้ออะไรนี่ทำไมฉันถึงใส่ชุดนี้นี่อ้าว อะไรพี่กินยาไม่เขย่าขวดอีกแล้วเหรอขอโทษนะคะที่หนูพูดให้เดี๋ยว เอา ไอ้นี่มักง่ายว่ะ อย่าพูดให้แต่คนอื่นนะคะเอาตัวเองให้รอดซะก่อน โอ้โหเฟรนช์ฟรายเอามาให้ยักษ์กินหรือเปล่านี่ โอ้โหและฉันเข้ามาทำไมทางนี้ มันแคบขนาดนี้ พี่หมาจิ้งจอกพี่ดูหนูนะ หนูชนะได้อย่างชิวๆ แล้วไอ้นี่ก็แสลนแจ๊ะมาก อันนี้คือซอสมะเขือเทศที่เลือดที่เป็นเลือด ไม่เข้าใจอ่ะ ตื่นดุด ไป โอ้ตอนนี้เรามาเลยพี่หมาจิ้งจอกมาแล้วอ่ะไปหาพี่แม่เขย่าขวดหัวเหลืองกัน ทำไมพี่เป็นฝาแฝดใช่ฉันเป็นฝาแฝดคนที่9ของ พี่น้องทุกคน เออแล้วพี่ก็กินยาไม่เขย่าขวดพี่น้องทุกคนเนาะ เอ้า
เอา
สงสัยถ้าหนูอยู่ที่นี่เยอะเกินไปหนูอาจติด ยาไม่เขย่าขวดกับพี่เลยก็ได้นะ <gasps> ยา สะเพนยา
เนียสเพนเนียเดี๋ยวก็ตายตามครับ
โอ้ ระหว่างที่เราจะตายนี่เราต้องรอพี่หมาจิ้งจอกถ้าพี่หมาจิ้งจอกไม่มา ตายชัดๆต้องมีสมาธิและความศรัทธาในตัวเอง นี่ เอาให้รอดแล้วไปให้สุด จึ๊ดอะไร พี่ เป็นคนที่10เหรอกินยาไม่เคยยาวขวดอีกแล้วนะ
ไม่เคยยาไม่เคยเยาขวัญอีกแล้ว
โอ้โหวตตัวเองก็ได้เหรอ
เหลียวเต้ อะไรนี่ป้ายเหรอ
ไป
โอ้พี่ทำไมพี่วิ่งมาเร็วจังเลยอะ กินยาไม่เคยขวด เพื่อ แค่นักเก็ตไก่ อือหือเอาไว้ปิ้งคนหรือว่าเอาไว้ปิ้งยักษ์นี่ เอื้อ คอหวันเลย
พี่ลูก
โอ้
อึ๊บ เชด โด
มานี่
โต
เงา
เย็นอือหือเชดโด ไปครับรอบนี้จะโดด
ไม่เกี่ยวแน่
แบบไม่เวียงเลยนะครับอือหือลูกบาสบิน
ตามไม่เกี่ยวไป
เอา
วิกผมหลุดนะคะเมื่อกี้นี้ โอ้วันเลยนะคะ
ของหมุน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 เลย
ตายแล้วนะคะ
เอาตาย
เฮ้ย พี่หมาจิ้งจอก
โอ้ยพี่หมาจิ้งจกมาแล้วค่ะ
คุณแคทเหรอคะ
เอา
ทำไมคุณแม่โทรศัพท์มาเล่นกับฉัน ถ้าคุณ แบตอ๋อหรือไปแบตคุณยังไม่ติด เฮ้ย พี่หมาจิ้งจอก เอ้ย อ่ะฮะ โอ้ my god นี่มันคือบรรยากาศที่ฟินมาก
เดี๋ยวค่อยมาเล่นด้วยนะตอนนี้ยังไม่ว่าง
ตอนนี้คือฟินมาก
เพราะว่าแบตยังบ่เบิดแบตมันเบิดแล้วแต่ก็ยังชาร์จ
ฟิน พี่หมาจิ้งจอกรอหนูด้วย ทำไมพี่กินเฟรนช์ฟรายหยับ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 ไปเลยอ่ะ รอหนูหน่อย กินน้ำจิ้มด้วยไหม ตาแตกมึงบ่มื่นบัว เฮ้ย เฮ้ย ลูกบาส บาสเกตบอล
เหลืองใบเขียว
นึกว่าฉีดบอลนะ
ชีดบอลบ้านเธอหรือ
ไอ้
ชีดบอลบ้านนี่เพจเป็นไปได้
ใหญ่กว่าคน
ไปครับ พี่หมาจิ้งจอก ขอโทษนะที่ไม่ได้รอมาตลอด แต่รอบนี้กรุณารอหนูสักครั้งก็ได้นะ
พ่อพี่เล่นโหมดอะไร
มึงกินยาไม่เขย่าขวดเหรอ
บ๊ายบาย
เฮ้ย อีเชี่ยนี่ก็ขึ้นอ่ะ ไปกัน เย็ดโด
ฟอแฟตคนที่36
ถ้ามันแม่น อย่าบอกว่าฉัน ข้างล่างนี่น่าจะอร่อยน่าดู
น่าจะลงไปได้นะ
เช
ลงไปแต่ไม่ตาย
ดโด
ไหนพี่โอพี่ลองลงไปที่แฮมเบอร์เกอร์สิ
ลงไปให้โง่
มันคืออะไร
แน่นไง ถึงแฮมเบอร์เกอร์กิน พี่มาจิจอกล่อหนูที ขอร้อง ขอลองครั้งที่20 รอหนูที
ผมเล่นกับพี่อยู่นะนี่
ตายเร็ว
พี่มาจิจอก อย่าผลักหนูนะ อย่าผลัก พี่ก็ไม่ได้ผลักนะ แต่หนูอะเดินไม่ระมัดระวัง ไม่ดูตามาตาเรือเหมือน
ซอสเลย
พี่มาจิจอกรอหนูด้วย อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม จะไปด้วยกัน ไม่เวียนวัน ตลาดปัดปูน สาธุ
ไปมาจิงจกตาย
หมาจิ้งจอกอยู่ไหน
เรา ไปกันเลย
ฮะอ๋อ ลืมไปว่ากัน ยังไม่ได้เซฟมองหันเลย รถได้มาเกิดฟรีๆ เฮ้ย ไอ้เต๋อพี่หมาจิ้งจอกไปลัดวงจรเตอเข้า ไปเกมออก
ออกสิ